เจอหนุ่ม CEO เล่นมุกใส่ลิซ่าถึงกับไปไม่เป็นร้องว้าวมาก หารู้ไหมน้องป่วย น้องเผยประโยคนี้กับคนไทยบอกแบบนี้ กับการแสดงของน้องๆ เรียกเสียงกรี๊ดลุกฮือจากฝรั่งปารีสได้ดังก้องทั่วกรุงปารีสค่ะ สมาชิก Blackpink ก็โชว์ perform ที่ยอดเยี่ยมนะคะ สมกับมาตรฐานอย่างขั้นสุด ส่วนน้องลิซ่าเองนะคะ ก็มากับลุคนี้ค่ะทำฝรั่งปารีสแทบคลั่งไม่ไหวทำฝรั่งปารีสนะคะกรี๊ดดังกันทั่วฮอลล์เรียกลิซ่าลิซ่าดังมากๆ น้องลิซ่ามากับลุคสวยฟาดค่ะ น้องลิซ่าก็มักจะมีท่า present ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ มาปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆให้คอนประเทศนั้นๆ ดูตื่นเต้นดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น คอนวันนี้นะคะน้องลิซ่าน่ารักมาก สดใสจริงไรจริง entertainer มาเต็มค่ะ น้องชาร์จแบตมาเกิน 200%แต่หารู้ไหมว่าน้องป่วยนะคะ ก็คิดว่าน้องลิซ่าอาจจะหายป่วยแล้ว แต่น้องก็ยังคงป่วยอยู่ค่ะ พอแสดงจบนะคะ แฟนๆก็มารอสมาชิกอยู่หลังเวทีนะคะ สมาชิกก็ทักทายแฟนคลับด้วยความน่ารักนะคะ กับความ friendly มากๆค่ะ ในส่วนของพี่ CEO คนนี้นะคะ พี่แกเป็นคนไทยด้วยค่ะ พี่ก็จะตามดูน้องลิซ่าตลอดเลยนะคะ ไปทุกเมืองไปทุกทวีปเลยก็ว่าได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ เหมือนพี่แกจะถามน้องว่า คุณลลิสา คุณลลิสาครับ สองคำถามครับ น้องลิซ่าตอบว่าค่ะ พร้อมกับพยักหน้า คุณเป็นอะไรไหม เหนื่อยไหม บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ผมเห็นคุณนั่งตอนเพลงบูมบายา แล้วน้องลิซ่าค่ะ ก็ตอบว่า หนูเป็นไข้ค่ะ ใช่ค่ะ พร้อมกับยิ้มแฉ่งหวานๆให้พี่แกนะคะ แล้วพี่ก็ตอบว่า สู้ๆนะ น้องก็บอกว่าพยักหน้าค่ะ แล้วบอกว่าค่ะ แล้วคุณลิซ่าแล้วมีอีกหนึ่งคำถาม ในหมู่บ้านฝากมา คือน้องตั้งใจฟังมากนะคะ กับประโยคที่ว่าลิซ่าไม่ต้องมีลักยิ้ม แล้วน้องก็บอก เอ๊ะ ยังไง ทำไมนะคะ ทำหน้างงๆ แต่พี่ CEO คนนี้ค่ะ ได้บอกว่า แค่ลิซ่ายิ้มทุกคนก็รักแล้วครับ แล้วน้องนะคะ ก็โอ้ แล้วก็หัวเราะยิ้มแฉ่งใหญ่เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความเล่นมุกกับน้องลิซ่า ถ้าทุกคนสังเกตกันนะคะ ทุกๆ ครั้งค่ะ เวลาที่น้องลิซ่าได้มีการพบปะแฟนๆค่ะ น้องจะตั้งใจนะคะ ผู้ที่สื่อสารกับน้องมากๆเลยค่ะ คือตั้งใจพูด ตั้งใจฟังมากๆ ก็เพิ่งจะรู้ว่าน้องยังไม่สบายอยู่นะคะ ก็น้องไม่ค่อยสบายตั้งแต่การทัวร์อเมริกาเหนือแล้วค่ะ แฟนๆก็ส่งกำลังใจให้น้องลิซ่ากันเยอะมากๆ ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้